สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพามาทำเมนูน้ำสร้างอาชีพค่ะ นั่นก็คือเมนูนมชมพูหรือว่านมเย็นนั่นเองนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปทำกินทำขายสร้างอาชีพ หรือจะทำแจกโรงทานก็ได้ค่ะ ไปจดสูตรและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพามาทำเมนูนมชมพูหรือว่านมเย็นนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ก็จะมีน้ำสะอาดปริมาณ 5 ลิตรนะคะ น้ำตาลทราย 2 ถ้วยตวง ครีมเทียม 2 ถ้วยตวง นี่ก็จะเป็นเฮลูบอยนะคะ ประมาณ 360 ml ค่ะ แล้วก็จะมีนมข้นหวาน 2 กระป๋องนะคะ แล้วก็นมข้นจืด 2 กระป๋องค่ะ แล้วก็ขวดบรรจุน้ำนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกไซส์เลือกขนาดได้ตามใจชอบค่ะ หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์น้ำนะคะ หลังจากนั้นก็นำหม้อมาตั้งไฟนะคะ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือดดีเลยค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดดีแล้วนะคะ พอน้ำเดือดดีแล้วนะคะแม่ลุงก็จะใส่เป็นน้ำแดงเฮลูบอยลงไปประมาณ 360 ml ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 2 ถ้วยตวงนะคะ ครีมเทียม 2 ถ้วยตวงค่ะ หลังจากนั้นก็คนทุกอย่างให้ละลายก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้สีของนมชมพูเนี่ยเข้มกว่านี้ก็สามารถเพิ่มเป็นน้ำเฮลูบอยลงไปได้อีกนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่เป็นนมข้นหวานลงไปค่ะ 2 กระป๋องค่ะ กระป๋องหนึ่งก็ตก 380 กรัมนะคะ แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืด 2 กระป๋องค่ะ ยี่ห้อนี้ก็จะราคาถูกลงมาหน่อยนะคะ ก็จะได้ช่วยลดต้นทุนเพื่อนๆนะคะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ ถ้าไม่หวานเพื่อนๆสามารถเพิ่มเป็นน้ำตาลทรายลงไปได้อีกนะคะ แต่สูตรที่แม่ลุงทำนี้ก็หวานกำลังดีแล้วนะคะ หวานมันกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วนะคะทุกคน ทำง่ายมากๆ เดี๋ยวเราไปเตรียมบรรจุใส่ขวดกันค่ะ ต่อไปเราก็จะนำมาบรรจุใส่ขวดกันนะคะ อันนี้ขวดที่แม่ลุงเลือกใช้ก็อาจจะใหญ่หน่อยไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถลดไซส์ลงได้ หลังจากนั้นก็ปิดฝาได้เลยค่ะ แม่ลุงก็จะใส่ให้เต็มขวดเลยนะคะ ก็ปิดฝาให้แน่นดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามานับกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ทั้งหมดก็ได้ 20 ขวดพอดีนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน นมเย็นหรือว่านมชมพูของเรานั่นเองนะคะ สีสันสวยงาม น่าทำกิน ทำขายสร้างอาชีพมากๆเลยค่ะ แล้วก็น่าเอาไปทำแจกโรงทานมากๆเลยนะคะ เพราะว่ารสชาตินี่หวานมันกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ